สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการทำความรู้จักการใช้คำสั่งในภาษา SQL นะครับเพื่อที่จะทำการ select ข้อมูลนะครับหรือว่านำข้อมูลออกมาจากฐานข้อมูล นะครับใช้คำสั่ง SQL เพื่อทำงานกับ Database ในตัวอย่างนี้ครับเราจะทำความรู้จักกับ order by นะครับซึ่งก็เป็นส่วนที่จะเพิ่มเติม คำสั่ง select ของเราให้มี การที่มีความสามารถในการเรียงลำดับได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับปกติครับเมื่อเราทำการ select star from person นะครับก็จะมีการเรียงลำดับ จาก field ที่มีค่าน้อยที่สุดไปยังมากที่สุดยกตัวอย่างเช่น เรียงลำดับจาก record ที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับกรณีที่เราต้องการที่จะทำ report หรือว่าเลือกผลลัพธ์โดยอาจจะเรียงลำดับค่าจากน้อยไปมากหรือว่ามากไปน้อย นะครับตัว SQL ก็จะมีคำสั่งให้เราใช้งานดังนี้ นะครับปกติเราจะเขียน select star from person นะครับ ถ้าเราจะเลือกให้มัน sort หรือว่า order ตามค่าจากน้อยไปมากหรือว่ามากไปน้อยนะครับเราก็จะใช้คำสั่งเพิ่มเติมเข้าไปก็คือ order by นะครับ หลังจาก order by แล้วก็จะเป็น field ที่เราต้องการที่จะให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือว่ามากไปน้อยนะครับแล้วก็ตามด้วยรูปแบบของการเรียงลำดับก็จะมีอยู่สองรูปแบบก็คือ DESC กับ ASC DESC ก็คือการเรียงลำดับจาก จากมากไปน้อยนั่นเองนะครับเรามาลองดูรูปแบบของการรัน person ไอ ดี DESC ก็จะทำการเรียงลำดับนะครับจากมากไปหาน้อยซึ่ง ไอ ดี หรือว่าค่าที่มากกว่าก็คือสาม สอง หนึ่ง นะครับ DESC ก็จะเรียงลำดับจากมากไปน้อยนั่นเองเพียงแค่นี้ครับเราก็จะได้รูปแบบของการเรียงลำดับข้อมูลตามความต้องการของเราในการใช้คำสั่ง order by แล้วก็ DESC ในภาษา SQL ครับขอบคุณครับ